ไปเถอะ เหมือนครูบาอาจารย์จะสอนด้วยความสุดเมเตพระพุทธเจ้าเสด็จมาโปรดพวกเราสอนพวกเรามันก็ไร้ผลไม่มีประโยชน์อะไรใด ทุกวันนี้เหมือนพระเจ้าสอนพวกเราอยู่ตลอดนี่ พระเจ้าจะจากไปไหนล่ะ หลวงปู่ไม่เห็นว่าพระพุทธเจ้าตายจากพวกเราไปไหน ยังคงเส้นคงวาสอนพวกเราอยู่ที่ธรรมที่วินัย ไม่เห็นว่าพระพุทธเจ้าจากไปไหนแต่พวกเราไม่เคารพพระพุทธเจ้าต่างหาก ถ้าเคารพพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็อยู่กับเราตลอดตลอด ไม่ห่างจากลูกด้วยพระวินัย227ข้อ นั่นคือพระพุทธเจ้า แต่พวกเราฆ่าพระองค์ที่ โกนหัวนุ่งผ้าเหลืองมีความเคารพไหมล่ะ เวลาอุบาสกอุบาสิกาเขาตำหนิไปด่าเขาอีก บอกเขาเลิศกว่าพระ แล้วตัวเองเป็นพระเป็นสมณะไหมล่ะ วกมาดูตัวเองนั่น เป็นสมมติสงฆ์อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์หรือไม่ ต่อไปก็เหลือเพียงพระเหลือง มัดข้อมือไว้มีลูกมีเมีย ทำไร่ไถนาทำมาหากิน ทำกิจการต่างๆเดี๋ยวนี้ก็เป็นแล้วนี่ เห็นไหมล่ะเวลาหุ้นใหญ่ล้มลงเนี่ย พระกี่รูปล่ะ หลายร้อยรูปนั่น ไปเล่นแชร์เล่นหุ้นกับเขา อ๋อพุทธพาณิชย์ ดูเอานะลูกดูเอานะ เวลาพระสวิกาเขาตำหนิก็ไปว่าเขาอีก วิสัยของพระเหรอ อันพวกนั้นมันวิสัยของทางโลกเขานี่ ถ้าโกนหัวนุ่งผ้าเหลืองไปเล่นสิ่งนั้นนั่นวิสัยเปรตวิสัยผีวิสัยพวกสุนัข เข้าใจยังตอนนี้เนี่ยหลวงปู่กล้าพูดนะ พวกเราไม่ยอมทำที่สิ่งที่ดีๆนั่น วัดวันรัฐธรรมนูญ เห็นตัวบอกกฎหมาย ที่คนไทยได้เคารพ รัฐธรรมนูญของพระเราก็คือหลักธรรมหลักวินัยในพระไตรปิฎก แต่พวกเราไม่เคารพมันก็ไม่มีประโยชน์ใดๆสิ่งที่ดีก็อยู่นั่น มรรคผลพระนิพพานก็อยู่ในนั้น สมบัติมหาศาลก็อยู่ในนั้นแต่พวกเราไม่ยอม เผาพระไตรปิฎกทิ้ง เผารัฐธรรมนูญทิ้งทางโลกก็เช่นเดียวกัน ไม่ได้สนใจในหลักคำสอน ไม่ได้สนใจในหลักของรัฐธรรมนูญ ไม่ได้สนใจใจดีอะไรทั้งสิ้น ของกูของกาของข้า ไม่ได้เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้เห็นแก่ดี เปรียบเหมือนสัตว์เดรัจฉานเปรียบเหมือนสัตว์เดรัจฉานไหม เลวกว่านั้น นั่น สัตว์เดรัจฉานนี่มันยังไปคาบโน่นคาบนี่ให้ลูกให้เต้ามันกินอยู่นั่นแต่พวกเราไม่ยอม สัตว์เดรัจฉานบางประเภทยังดีกว่ามนุษย์เหมือนพุทธเจ้าตรัสจริง